ค่าที่สุด ช่วงนี้ดีดียี่สิบห้า คุณมายมีอะไรมาฝากติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะบอกเลยค่ะว่าวันนี้แบรนด์
ะ
sabina เปิดตัวใหม่แน่นอนว่าสวยด้วยสบายด้วยแน่นอนค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ดีดียี่สิบห้า นะคะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้แบรนด์ sabina ปกติแล้วมายจะมาขายเป็นเสื้อชั้นในกางเกงชั้นใน แต่วันนี้นี่คือการเปิดตัวครั้งแรกค่ะ กับชุดเดรสนะคะ ดีไซน์คอวีที่ต้องบอกเลยนะคุณผู้ชม ใส่สวยใส่สบายที่สำคัญคือลายไม่ซ้ำกันเลยนะคะ ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมขาบอกเลยนะว่าโปรโมชั่นเปิดตัวครั้งแรกในดีดียี่สิบห้าปกติแล้วเนี่ยคุณผู้ชม sabina นี่คือชุดที่ต้องบอกเลยว่าเป็นชุดที่เปิดตัวและเป็นสินค้าที่ขายดีของ oshopping นะ ปกติหนึ่งตัวราคาคือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เพราะนี่คือชุดแบรนด์ค่ะแต่วันนี้นะคะเราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ เอาไปเลยคุณผู้ชม ห้า ตัว ห้า สี ห้า ลายไม่ซ้ำกันนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยราคารวมมีเกือบ ห้าพัน นะคะ แต่วันนี้พิเศษค่ะ เราให้คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดค่ะ ชุดสวยใส่สบาย ลายไม่ซ้ำและเป็นแบรนด์ sabina หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ที่สำคัญจัดส่งให้ฟรีด้วย แต่ต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะว่าเรามีจำกัดแค่ เก้าสิบ เซตเท่านั้นคุณผู้ชม ต่อสายได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง ห้า ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง ห้า หรือ add ไลน์ไว้นะคะ แอท ช็อป จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า สแกน คิว อาร์ Code ก็ได้คุณผู้ชม รุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าเป็น free size นะคะ มาดูดีไซน์ใกล้ๆตรงนี้เลยคุณผู้ชม วันนี้ไมค์ใส่มาจริงๆไมค์เป็นสาวที่ค่อนข้างโครงร่างใหญ่ตัวอวบนะ แต่รุ่นนี้รู้สึกว่าพอใส่แล้วมันดูเพรียวขึ้น เพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม อย่างแรกเลยดีไซน์บริเวณคอ ตรงคอตรงนี้นี่คือชุดดีไซน์แบบคอวี เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะ มันทำให้เราดูคอไม่ตัน ที่สำคัญนะ ใครที่บอกว่ารู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ เป็นคนมีต้นแขนใหญ่ๆแบบไม้นะแม่นะ ตัวนี้นะคะเขาช่วยพรางบริเวณต้นแขนด้วยนะคะ ใส่แล้วจะรู้สึกเพียวขึ้น และตัวนี้เป็น free size ที่รอบอกและรอบสะโพกเนี่ย หน้าผ้าก่อนยืดคือ สี่สิบเจ็ด นิ้ว เพราะฉะนั้นคนตัวเล็กใส่ได้ คนตัวใหญ่ใส่ได้ และให้กระเป๋ามาสองข้างนะคะ เอาไว้ใส่เงินล้านของแม่ๆได้เลยนะ และอยากให้ดูค่ะว่าลายของเขาเนี่ยลายชัด ผ้าไม่บาง ลายไม่แตก เพราะว่านี่คือผ้าพิมพ์ลายเทคนิคพิเศษของ sabina คุณผู้ชม ยืดแบบนี้ลายก็คงยังชัดอยู่เหมือนเดิมแบบนี้นะคะ ความยาวก็กำลังพอดีค่ะ ยาว สี่สิบสี่ เซนติเมตร เพราะฉะนั้นคุณผู้ชม สี่สิบสี่ นิ้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมบอกเลยนะ เวลาจะลุกจะนั่งขออนุญาตนั่งให้ดูแบบนี้ นั่งแบบนี้ก็ไม่มีโป๊แล้วเห็นไหมแม่ มันไม่ติดพุงเลยนะคะ ใส่สวยใส่สบายลายไม่ซ้ำแบบนี้ วันนี้อยากให้รีบโทร เพราะวันนี้ค่ะ โปรโมชั่นเปิดตัวนะ และนี่เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกติแบรนด์ sabina ราคาหนึ่งตัวคือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณผู้ชม แต่วันนี้เอาไปเลย ห้า ชุด ห้า สี ห้า ลายไม่ซ้ำกันนะคะ ปกติราคารวมเกือบ ห้าพัน ไม่ต้องจ่ายค่ะ จ่ายเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ที่สำคัญส่งฟรีด้วย ต่อสายเอาไว้นะคะ ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง ห้า ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง ห้า วันนี้เราจัดส่งให้ฟรี หารเฉลี่ยแล้ววันนี้ชุดสวยๆแบรนด์ sabina นะ ตกตัวละแค่ สองร้อยสามสิบแปด บาทเท่านั้น เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าวางสาย อยากให้ดูใกล้ๆตรงนี้นะคะ วันนี้ชุดที่คุณจะได้ไป อันนี้ก็คือเป็นแบรนด์คุณผู้ชม แน่นอนราคาตามบาร์โค้ด sabina ของแท้ราคาหนึ่งชุดคือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวมายจะแกะให้ดูเลยนะคะ เวลาที่คุณได้ไปเนี่ยบอกเลยนะว่าลายเขาสวยจริงๆ อันนี้เป็นลายแบบสีดำนะคะ ที่สำคัญเลยดูยังไง sabina ของแท้ขออนุญาตนะคะพลิกให้ดูแบบนี้ เขาจะมีป้ายยี่ห้อแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตีพิมพ์แบบนี้และติดเอาไว้ว่าคุณใส่ของแบรนด์นะ แบรนด์ sabina อยู่ตรงนี้นั่นเอง แล้วดูเลยคุณผู้ชมตะเข็บของเขานะ ถ้าเป็น sabina แน่นอนพอเป็นของแบรนด์อ่ะเขาจะมีเทคนิคในการตัดเย็บที่ต้องบอกเลยว่าฝีเข็มละเอียดมากนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะยืดอะไรก็ตามเนี่ย เห็นไหมคะมีความแข็งแรง มีความคงทนนะ ใส่ไปเลยยาวๆนานๆค่ะ ที่สำคัญนะคะ ต้องบอกเลยนะว่าตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมปกติแล้วเนี่ยหนึ่งตัวของเขาเนี่ยคือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท และเห็นแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมขาบอกเลยว่าระบายอากาศได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ ย้ำนะคะว่าตอนนี้เหลือ สี่สิบ เซตแล้ว เพราะฉะนั้นต่อสายเอาไว้นะคะ sabina ค่ะวันนี้ชุดเดรสคอวีใส่สบาย ปกติ หนึ่งตัว เก้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ ห้า ตัว ห้า สีจ่ายเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท และส่งฟรีด้วยนะคะ คุณผู้ชมอย่าวางสาย ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง ห้า ที่สำคัญให้ดูแบบนี้ ระบายอากาศได้ดีแบบนี้นะคะ ใส่สบายเหมาะกับสภาพอากาศของบ้านเรามากๆเลยคุณผู้ชมค่ะ อากาศผ่านได้แบบนี้นะคะ และเห็นสีสันแบบนี้ขออนุญาตนะ อันนี้ตัวใหม่ที่เพิ่งแกะ ขออนุญาตซักให้ดูแบบนี้คุณผู้ชม จุ่มน้ำลงไปแบบนี้นะคะ อันนี้ชุดใหม่นะคุณผู้ชมนะ นี่เลย แต่บิดแบบนี้นะคะ จะเห็นเลยว่าไม่มีสีดำตกออกมาเลยคุณผู้ชมคะบอกเลยนะคะว่ารุ่นนี้นี่คือแบรนด์ sabina เพราะฉะนั้นนะคะซักสะบัดตากแห้งง่ายไม่ต้องรีดด้วยคุณผู้ชม ผ้าของเขาเนี่ยมันไม่มียับเลย อีกอย่างหนึ่งนะคะ รุ่นนี้มาอยากให้ดูเลยว่าคุณซื้อไปแล้วเนี่ยสามารถไป mix and match ได้ หาเสื้อสักตัวหนึ่งนะมาคลุมแบบนี้นะคะ บอกเลยคุณผู้ชมมันก็จะดูเก๋ดูแฟชั่นนะคะ ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมแบรนด์ sabina บอกเลยนะคะว่าวันนี้สีสันที่เราคัดมาให้นะคุณผู้ชม สีเหลืองคือสีที่มายใส่ แล้ววันนี้เขายังมีสีดำให้ ชมพูให้และเป็นลายกราฟิกแบบนี้ ปกติ หนึ่ง ตัว ราคาคือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้เอาไปเลยค่ะ ห้า ตัว ห้า สี ห้า ลายไม่ซ้ำกันนะ ปกติราคารวมเกือบ ห้าพัน แต่วันนี้พิเศษค่ะ แบรนด์ sabina ให้คุณจ่าย ห้า ชุดนี้ในราคาเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท และส่งให้ฟรีด้วย ย้ำนะคะว่าตอนนี้อัปเดตยอดนะ ยี่สิบหก เซตสุดท้ายแล้ว เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไม่อยากให้พลาดนะคะ กับราคาโปรโมชั่นเปิดตัวแบบนี้นะคะ ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง ห้า ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง ห้า add ไลน์เอาไว้นะคะ แล้วสั่งชุดเดรสดีไซน์คอวีจากแบรนด์ sabina วันนี้หมดเวลาของไมค์ใน ดี ดี ยี่สิบห้า แล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ